ตอนนี้ทางร้านเซลล์ราคาอยู่เลิฟเบิร์ดเหลือตัวสองร้อยห้าสิบครับ
ตัวละสองร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
กรงนี้ก็สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ใช่ครับ อันนี้ตอนนี้ตัวละหกร้อยบาทครับ
ตัวละหกร้อย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวละหนึ่งพัน
ใช่ครับ ราคาลงจากหน้าร้านพันห้าเหลือพันเดียวครับ สี blue แบบนี้นะครับ แบบนี้
ค่ะ
ตัวละสามร้อยหมดเลยครับ ถ้าเป็น green cheek cinnamon pineapple yellow side พวกนี้ครับ อยู่ตัวละหกร้อยบาท อ่าหนึ่งปีมีนำเข้ามาแค่หนึ่งครั้งครับ
ช่วงนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
white face ราคายังไงคะพี่ตอนนี้
อันนี้ขายอยู่เก้าร้อยบาทครับ
ค่ะลูติโน
ถ้าเป็นลูติโน่ก็เจ็ดร้อยเหมือนกันครับ
ราคายังไงคะ
อ่า
พี่
ถ้าเป็นสีนี้ yellow side นะครับ
ค่ะ
หกร้อยบาทครับ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกร้านพี่ไอซ์กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับ อันนี้เป็น pineapple ครับ
ค่ะ
pineapple อกแดง
ค่ะ
อันนี้ตอนนี้ตัวละหกร้อยบาทครับ
ตัวละหกร้อย
ครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ไซส์นี้ประมาณสี่สิบวันครับ
สี่สิบวัน
ป้อนขั้นต่ำสามมื้อเหมือนเดิมครับ
ค่ะ สามมื้อ
ใช่ครับ
ป้อนง่ายแล้วนะคะ ถ้าขนาดนี้ค่ะ
ป้อนง่ายแล้วครับ
รับไปต่อก็ฝึกเชื่องได้
ฝึกเชื่องได้เลย
ค่ะ ป้อนง่ายแล้ว
ป้อนป้อนกินกินง่ายแล้ว กินเก่งแล้ว
ค่ะ ราคาลงไหมคะตอนนี้
ลงครับค่อนข้างจะลงหนักมาก มันเป็นช่วงของฤดูลูกนกพันธุ์นี้ออกเยอะมากครับ
อ่า เพราะว่าช่วงนี้ถือว่าเขาออกกันเยอะ
แล้วก็ ใช่ออกกันเยอะแล้วก็คนทำกันเยอะมากพันธุ์นี้ครับเป็นพวกตระกูล
ค่ะ
green cheek มันจะออกลูกง่ายอยู่แล้วครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกป้อน crimson conure ครับ
ค่ะ
ตอนนี้หน้าร้านขายอยู่หนึ่งพันบาทครับ
ตัวละหนึ่งพัน
ใช่ครับ ราคาลงจากหน้าร้านพันห้าเหลือพันเดียวครับ
ค่ะ
ตระกูล green cheek จะลงจะลงค่อนข้างเกือบทุกตัวเลยครับ
ค่ะ อันนี้ก็ขนเริ่มคุมแล้ว
ใช่ครับคนเริ่มคุม
ค่ะ
ตัวลูกนกเนี่ยหัวปีกจะแดง
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นชัด หางจะดำ
ค่ะ
เนี่ยครับ จะเป็นลูก crimson
ค่ะ
บางคนบางคนนึกว่าเป็นลูก green cheek ไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องดูที่หัวปีกกับหางพอเวลาโตมาอายุประมาณหนึ่งปีแล้วหน้าท้องจะลอกเป็นสีแดง นี่เป็นลูกป้อนมี green cheek มี cinnamon มีลูก cockatiel แล้วก็มีลูก blue green cheek
ค่ะ รวมกัน ค่ะ ราคาล่ะคะ เป็นไงคะ
ถ้าเป็น green cheek cinnamon pineapple yellow side พวกนี้ครับ อยู่ตัวละหกร้อยบาท
ตัวละหกร้อย
ครับ ถ้าเป็น blue blue green cheek นะครับ ก็เหลืออยู่แปดร้อยบาทครับ
ค่ะ แล้ว cockatiel ล่ะคะ
cockatiel ตัวตอนนี้เจ็ดร้อยบาทครับ
ค่ะ มี cockatiel ด้วยค่ะเจ็ดร้อยนะคะจะเป็นลูกป้อนกันนะคะ
ลูติโน่ ครับ ครับ เป็นลูกป้อนครับ
ไซส์นี้ด้วยเหรอคะพี่ ราคา
ใช่ครับ ได้ทุกไซส์เลยครับ
ค่ะ ได้ทุกไซส์เลย
อันนี้เป็นลูกป้อน ringneck ครับ
ค่ะ
สีขาวเขาเรียก albino ตาแดง
ค่ะ โอ้ย ตอนนี้น้องเหลืออยู่ตัวเดียว
เหลือตัวเดียวครับสีเหลืองไปแล้ว
ค่ะ สีเหลืองไปแล้ว
ตอนนี้อายุประมาณสี่สิบวันครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทครับ
สี่พันห้าร้อย
ครับผม
สีเหลืองราคาประมาณเท่าไหร่คะ สีเหลือง
สีเหลืองถ้าตอนนี้หน้าร้านก็อยู่กันประมาณ สามพันห้าร้อย สี่พัน ครับ
ค่ะ ก็จะถูกกว่า
ตอนนี้ลูกนกออกเยอะราคาเริ่มลงแล้ว
ค่ะ ลิงเน็ตยังใกล้จะหมดฤดูเขาแล้วป่ะพี่
ก็เริ่มเริ่มแล้วครับ บางคนก็ยังได้อีกคอกหนึ่งครับ
ค่ะ
ท้ายท้ายฤดูแล้ว
อ๋อ ท้ายๆฤดูแล้ว
ใช่ครับ พอหมดพอหมดเข้าเดือนเมษปลายเดือนเมษาพฤษภาก็จะหมดแล้ว
นี่ก็ ค่ะ
ถ้าจะออกมาตอนช่วงนั้นก็จะเป็นลูกหลุดฤดู ก็จะราคาสูงหน่อย
อ่า ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ใกล้หมดฤดูของลิงเน็ตแล้ว
ใช่ใกล้แล้วครับ
ค่ะ พอนี้ก็เข้าเมษาแล้ว
ใช่พอเข้าหน้าร้อนแล้วหมดฤดูของเขาแล้วเพราะเขาจะมาออกลูกตอนช่วงฤดูหนาว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นลูกป้อน forpus ครับ
ค่ะ
มีสี blue มี blue turquoise มี dilute มี American white
ค่ะ
แล้วก็มี pastel blue
ก็มีลูกป้อนน่ะนะคะโอ้แต่น้องตัวนี้นี่รู้สึกจะโตกว่าเขาเลยไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่อันนี้จะเป็นรุ่นพี่ครับ รุ่นคอกที่แล้วครับ
ค่ะรุ่นพี่ขอกินด้วยค่ะ
อันนี้เป็นตัวผู้ ตัวผู้จะมีสีน้ำเงินที่ขอบปีก
ค่ะ
แล้วก็ตรงที่ท้าย
ค่ะ
ตรงด้านท้ายครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวผู้
อืมสามารถสังเกตได้เลยใช่ไหมครับ
สังเกตได้จากสีได้เลย ได้จากดูดูจากภายนอกได้เลยครับ
ค่ะ
นี่ครับ ถ้าเป็นตัวผู้สีเขาจะชัดชัดเจนเลย เราสังเกตดูที่ดูที่สีได้เลย ถ้าอย่างนี้ตัวผู้
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ตัวเมีย ตัวเมียจะเป็นสีโทนเดียว
ราคาเป็นไงคะฟอร์พัทช่วงนี้
ถ้า forpus ถ้าเป็นสี blue สี blue แบบนี้นะครับ แบบนี้
ค่ะ
ตัวละสามร้อยหมดเลยครับ
ค่ะ สามร้อย
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น pastel blue หรือว่าเป็นเอ่อ dilute turquoise เงี้ยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ตัวละสี่ร้อยครับ
โอ้ ถือว่าลงมาเยอะเหมือนกันนะพี่
ลงเยอะครับ ลงเยอะมากๆครับ
ค่ะ
จากเมื่อก่อนคู่ละสามสี่หมื่น
ค่ะ
ตอนนี้ลงเหลือหลักร้อยแล้ว
ค่ะ ช่วงนี้ก็ถือทำเยอะแล้วก็ลูกนกเยอะ
คนทำเยอะครับ คนทำเยอะลูกนกออกเยอะ
ค่ะ
ทำทำกันได้เกือบทุกคนนะครับ
ค่ะ
ราคาลูกนกก็เลยลง
ค่ะ
ลูกนกพวกนี้มันมันขายอยู่ในในประเทศครับ มันไม่สามารถหมุนออกไปข้างนอก ถ้าหมุนออกต่างประเทศได้ มันก็จะราคาขึ้น
ค่ะ
อายุขัยของนกนกฟอร์พัดนะครับพี่โดยเฉลี่ยแล้วประมาณกี่ปีอะครับ
อันนี้ขั้นต่ำอย่างน้อยต้องมีสี่ห้าปีอยู่แล้วครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความสามารถของคนเลี้ยงอะครับ
ค่ะ
ถ้าดูแลใจใส่อาหารการกินสุขภาพเขาเนี่ยก็จะอยู่ได้นานครับ
ค่ะโอ้ยอยากออกมาค่ะ นี่ค่ะ
เริ่มจะหัดบินแล้ว
ใช่
ตอนนี้เป็นไซส์แบบว่า
ค่ะ
เชื่องเอาไปฝึกเล่นได้เลย
อย่าง ค่ะ ไซส์กำลังเชื่องใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ ราคา
หัดแทะหรือยังคะเนี่ยตัวนี้
หัดแทะแล้วครับ เริ่มหัดแทะอาหารไข่ได้แล้วครับ
ค่ะ
millet spray ได้แล้ว
อ่า ค่ะ
ราคาเราขายทุกไซส์ครับ
<laughs>
ราคาเดียวกันหมด ไม่ไม่แบ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ราคาเดียวกันทุกไซส์
ราคาเดียวกันหมดเลยครับ
ค่ะ
เด็กปิดเทอมด้วยช่วงนี้ก็ขายถูกๆหน่อยครับ
อ่า ค่ะ
อันนี้จะเป็นลูกป้อน cockatiel ครับ
ค่ะ
เป็น white face แล้วก็นั้นเป็น lutino
ลูติโน่
ใช่ครับ
ค่ะ White face ราคายังไงคะพี่ตอนนี้
อันนี้ขายอยู่เก้าร้อยบาทครับ
ค่ะ ลูติโน่
ถ้าเป็น lutino ก็เจ็ดร้อยเหมือนกันครับ
ค่ะ
ราคาราคาเราขายทุกไซส์ครับ
ทุกไซส์ก็จะ
ทุกไซส์จะเป็นราคาเดียวกันหมด
ค่ะ
จะเป็นนกโตอย่างเดียวครับที่ราคาสูงกว่า
ค่ะ แล้ว cockatiel ช่วงนี้เป็นไงคะ ราคาเขา
ก็ก็ลงนะครับ เพราะว่ามันที่อากาศตอนนี้มันมันลงเพราะว่าหนึ่งคือมันออกเยอะ
ลง ค่ะ
สองก็คือใกล้เทศกาลนะครับ
ค่ะ
ใกล้เทศกาลก็ลูกค้าก็จะเบาๆลงหน่อย
เพราะว่า เบาๆใช่ไหมคะช่วงช่วงติดสงกรานต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่า cockatiel ก็ถือว่าขึ้นไม่แรงลงไม่แรง
มันจะค่อนข้างจะลงก็หลักร้อยขึ้นก็ขึ้นหลักร้อยก็อยู่แค่นี้ครับ
ค่ะ
เพราะมันเป็นนกตลาดไปแล้วมัน
อ่า เขาเป็นนกตลาดราคาขึ้นหรือลงก็ไม่ได้สูงมาก
ใช่ ไม่ได้สูงมากครับ อันนี้เป็น blue green cheek ครับ
ค่ะ
blue green cheek ไซส์ขนคุมอายุประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวันครับ
ค่ะ เริ่มแทะแล้ว
เริ่มแทะอาหารไข่ได้ millet spray ได้
เสริมไหมคะ ป้อนเสริมไหมคะนี่
ป้อนอยู่ครับ อันนี้ก็ป้อนสามมื้อเพื่อว่าไม่ให้เขาผอมครับ
อ๋อ ต้องต้องเสริมด้วย
ใช่ครับ
ไซส์นี้ก็กำลังเชื่อง
เชื่องเลยครับ
ค่ะ
ลูกค้าไปเล่นได้เลย
ค่ะ ป้อนง่ายเพราะเริ่มกินเองเป็นละ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ฝึกเชื่องได้
ใช่ครับ
ค่ะ และอีกสีหนึ่งล่ะคะ
อันนี้เป็น yellow side ครับ
ค่ะ
อันนี้ไซส์ขนคุมเริ่มจะบินแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเริ่มเริ่มแทะข้าวโพดได้ millet spray ได้อาหารไข่ได้
ค่ะ ราคายังไงคะ
อ่าถ้าเป็นสีนี้
พี่
yellow side นะครับ
ค่ะ
หกร้อยบาทครับ
หกร้อย
ถ้าเป็น blue green cheek อันนี้แปดร้อยบาทครับ
แปดร้อยนะคะ
ครับผม อันนี้เป็น cockatiel white face แล้วก็ albino ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น white face ดำแบบเหมือนอย่างนี้เป็น white face normal เนี่ย ก็คือราคาอยู่ที่หนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพัน
ครับผม ถ้านกอายุประมาณเจ็ดเดือนขึ้นไปเราจับตะเกียบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็น albino ขาวตาแดง
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่พันสามครับ
นกพร้อมทำ
ใช่ครับเป็นนกโตครับ
ค่ะ
นกโตนี่คือความหมายของนกโตคืออายุแปดเดือนถึงแปดเดือนขึ้นไปอะครับ
ค่ะ แปดเดือนขึ้นไป
ใช่ครับ ถ้าเป็นนกวัยรุ่นก็จะประมาณสี่เดือนห้าเดือนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นพวกพายแก้มส้มนะครับ แก้มแดง
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นเพอพวกสายมุกอะครับ อันนี้จะราคาอยู่ที่หนึ่งพันบาทครับ แล้วก็เหยียบมาก็จะเป็น white face มุก อันนี้อยู่ที่หนึ่งพันบาทครับ
ค่ะหนึ่งพัน
ใช่ครับ ถ้าตัวเหยียบปลายนี่เป็นแก้มพาสเทลครับ จะเป็นแก้มเหลืองแก้มส้ม
ค่ะ
อันนี้อยู่ที่สองพันบาทครับ อันนี้เป็นสี normal นะครับ
ค่ะ
มี normal มี pied normal เป็นพวกแก้มแดงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ทางร้านตอนนี้ขายอยู่ตัวละแปดร้อยบาทครับ
ตัวละแปดร้อย
ใช่ครับ ถ้าเป็นลูติโน่เหลืองสีเหลืองขาวเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขายอยู่ที่หนึ่งพันบาทครับ ถ้ามาซื้อที่หน้าร้านก็สามารถต่อรองได้ครับ
ค่ะราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ต่อรองได้ครับลูกค้าใน
ค่ะ
YouTube มามาบอกว่าถ้ามามาจากช่องนี้ก็เดี๋ยวลดให้ครับ
จากช่อง ค่ะ ค่ะถ้ามาจากช่องครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวนะคะแจ้งพี่ไอซ์พี่ไอซ์ก็จะมีส่วนลดให้
บอกได้เลยครับ ใช่ครับ
ยังสามารถส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้
ส่งได้ทั่วประเทศเหมือนเดิมครับ
ค่ะส่งได้ทั่วประเทศ
แต่ว่าตอนช่วงสงกรานต์จะติดขัดเรื่องขนส่งหน่อยครับ
ค่ะ
เพราะว่ารถบางทีเขาก็ไม่รับของ
สงกรานต์พี่ไอซ์หยุดไหม
ที่ร้านไม่มีวันหยุดครับ
อ๋อที่ร้านไม่หยุดนะคะสงกรานต์ที่ร้านก็เปิดขายแต่ว่าถ้าขนส่งช่วงเทศกาลสงกรานต์
ขนส่งถ้าช่วงเทศกาลเนี่ยสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ย ก็รถจะไม่รับ
อ๋อค่ะเดี๋ยวท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดนะคะกับทางพี่ไอซ์ได้
ครับ หรือว่าก็ถ้าสนใจจริงๆก็คือจองไว้ก็ได้ครับ แล้วก็หลังสงกรานต์ก็ส่งให้ได้ครับ
ค่ะของโยกอังกฤษ
ใช่ครับ เป็นเกรดเลี้ยงเล่นนะครับ
ค่ะ
มันไม่ถึงกับเกรดใช้ประกวด
ค่ะ
อันนี้เราขายหน้าร้านอยู่ตัวละห้าร้อยบาทครับ
ตัวละห้าร้อย
ครับผม
ค่ะ
ตัวใหญ่ๆ หน้าฟูๆไปเลย
ค่ะหงหยกเขาลงไหมคะราคา
หงหยก ถ้าเป็นตัวฮอลแลนด์ธรรมดาก็ราคาลงนิดนึงครับ แต่ก็ไม่ได้ลงมาก
อ่า อังกฤษนะคะอันนี้ลงไหมคะหรือว่า
ก็ก็คือราคาเราปรับปรับลงมาเพื่อให้ลูกค้าซื้อง่ายขายคล่องครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ลูกนกมันออกเยอะมาก เราก็ต้องระบายของออกบ้าง
ค่ะอันนี้ก็เลือกได้ทุกสีเลย
เลือกได้หมดเลยครับ ตัวผู้ตัวเมียราคาเท่ากันครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับ
ค่ะ
ใช้เริ่มทำพันธุ์ได้เลย จมูกเข้มแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้หน้าร้านขายอยู่ตัวแปดสิบบาทครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าใช้จำนวนเยอะสิบตัวขึ้นไปก็เหลือตัวเจ็ดสิบบาทครับ
อ๋อถ้าซื้อเยอะก็
ใช่ครับ
ก็สามารถ
ราคาเราลดให้ได้ครับ
ก็ลดได้หรือราคายังสามารถต่อรองกันได้
ใช่ครับเพราะว่าที่ร้านตอนนี้น่าจะมีร่วมๆเกือบสามร้อยมั้งครับ
โอ้เยอะมากอะค่ะรวมถึงข้างล่างด้วยไหมคะพี่
ใช่ครับ
ค่ะ
มีทุกสีครับ
ค่ะข้างล่างก็ด้วยนะคะเยอะมากค่ะ
เยอะครับ มีให้เลือกเยอะ
ช่วงนี้เขาออกเยอะใช่ไหมคะ
ลูกนกทุกตัวออกเยอะหมดเลยช่วงนี้
ค่ะ หน้าร้อนเข้าเมษาอย่างเงี้ยค่ะ มีผลอะไรกับนกไหมคะ
มีผลไหมมีครับมีการไอ้ถ้าถ้าแบบลูกฟาร์มขนมาส่งเราเงี้ยก็จะมีร้อนตายบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ
อากาศร้อนหรือว่า ค่ะ อืม หน้าร้อนใช่ไหม
เอ่อถ้าเป็นการเพาะพันธุ์ลูกนกสมมุติว่าในรังมีห้าตัวก็ ทนร้อนไม่ไหวก็จะตายไปสามตัวเหลือสองตัวเงี้ยครับ
อ๋อ หน้าร้อนก็มีผลกับนกเหมือนกัน
มีมีผลครับตอนนี้คนเลี้ยงนกเขาส่วนใหญ่จะดูแลนกกันเป็นพิเศษ
ค่ะ
อันนี้เป็น sun conure ครับ
ค่ะ sun conure
เป็น ใช่เป็นนกโตไซส์อายุประมาณ หนึ่งจุดห้า ปีถึง หนึ่งจุดแปด ปีครับ
อ๋อ ปีกว่าแล้วค่ะ
ใช่ครับ ผัดขนเต็มร่างแล้ว
ค่ะ ราคาเป็นไงคะ sun conure อายุนะ
อันนี้ขายอยู่หน้าร้าน ถ้าเป็นถ้าถ้าแยกเป็นตัวผู้เนี่ยครับ สามพัน บาทครับ
ค่ะ
ถ้ารับเป็นคู่ผู้เมียก็ให้ไปที่ หกพัน ครับ
ค่ะ ปกติตัว
ตัวเมียจะแพงกว่า
เมีย ตัวแพงกว่า
แต่อันนี้ไม่มีใบนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเป็นเป็นนกที่ว่าเราเลี้ยงปล่อยปล่อยไว้ในกรงใหญ่แล้วมันจับคู่กัน
อ๋อ ค่ะ รวมนี้ด้วยไหมคะพี่
ใช่อันนี้ด้วยครับ
ค่ะ
อันนี้บางบาง
อายุก็ไล่เลี่ยกันใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้อายุไล่ๆกันครับ
ค่ะ
ตัวใหญ่มาก
อันนี้ตัวใหญ่ครับ
ค่ะ อ่าข้างในก็ใหญ่นะคะเนี่ย น้องหลบไปแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ ราคาก็เหมือนกัน
ราคาเท่ากันครับ
โหเสียงแบบว่า
เพราะบางบางบางคู่เขาเริ่มป้อนปากขึ้นผสมกันแล้ว
<laughs> ค่ะ โอ้น้องเสียงดีมาก
ครับแข็งแรงทุกตัวครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น lovebird double yellow ครับแล้วก็มีลูติโน่ด้วยหนึ่งตัว
ค่ะ
อันนี้เราขายอยู่ตัวละห้าร้อยบาทครับเป็นนกโตพร้อมทำ
นกโตพร้อมทำตัวละห้าร้อย
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าซื้อเป็นคู่ลดไหมคะพี่หรือว่า
ก็ ลดได้ครับ
ค่ะ ถ้าสนใจก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ต่อได้ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น lovebird opaline ครับ green opaline
ค่ะ
แล้วก็มีพวก parblue pied blue อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ เป็นมีขอบตา
มีขอบตาครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทางร้านเซลล์ราคาอยู่เลิฟเบิร์ดเหลือตัวสองร้อยห้าสิบครับ
ตัวละสองร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
ทุกสีไหมพี่หรือว่า
ทุกสีครับ
ค่ะ
ถ้าอันนี้ถ้าอันนี้เป็น
รวม
pied blue ครับ
อ่าค่ะ แล้ว pied blue ล่ะคะ ยังไง คะ
pied blue ห้าร้อยบาทครับ
pied blue ตัวละห้าร้อย
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับเป็นนกโตครับ
ค่ะ กรงนี้ก็สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ ลูกค้าก็เลือกได้เลยนะคะ
เลือกได้มีหลายสีครับ
พร้อมทำไหมคะพี่เนี่ย
พร้อมทำครับเป็นนกไซส์ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแปด เดือนขึ้นไปหมดแล้วครับ
ค่ะ ถือว่าถูกมากเลยไหมคะเนี่ย
ช่วงนี้ระเบิดถูกมากครับ
ค่ะ เคยถูกแบบนี้ไหมพี่
เคยถูกกว่านี้ไหม
ค่ะ
ผมว่าในรอบในรอบห้าหกปีเลยครับ
ค่ะ ที่ถูกสุดแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
สองร้อยห้าสิบนะคะ เลิฟเบิร์ด มีขอบตานะคะ
อันนี้ก็ parblue เหมือนกันครับ
ค่ะ
มีทั้งหัวดำมั่งไม่หัวไม่ดำเป็น opaline ก็มีครับ
ค่ะ ราคากรงนี้
ห้าร้อยบาทครับ
เท่าไหร่นะคะ
ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยนะคะ เลือกได้เลยนะคะห้าร้อยนะคะ
ใช่ อันนี้ไม่มีขอบตาครับ
ค่ะ ราคาเป็นไงคะ ไม่มีขอบตา
ตอนนี้เหลือตัวห้าร้อยครับ
ตัวละห้าร้อยค่ะ ก็เลือกได้
เลือกได้ครับ
เลือกได้ทุกสีเลยนะคะในนี้ค่ะก็คือห้าร้อย
ใช่ครับ หรือว่าจะให้ทางร้านเลือกให้จับเป็นคู่ผู้เมียอย่างนี้ก็ได้ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นคู่ยังลดราคาได้ไหมคะพี่
ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ลดได้ครับ
ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะคะ
ครับผม อันนี้เป็น yellow side ครับ yellow side พวกตระกูล
ค่ะ
green cheek ครับ
ค่ะ Green cheek yellow side
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีมี blue pineapple มี cinnamon
blue pineapple cinnamon ค่ะ จะมืดๆนิดนึงค่ะ
ครับ
ราคาเป็นไงคะ
ถ้าเป็น blue pineapple ตอนนั้นหนึ่งพันบาทครับ เป็นนกโตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็น cinnamon green cheek yellow side นะครับ
cinnamon ค่ะ
ตัวละแปดร้อยครับ
ตัวละแปดร้อยนะคะ อันนี้ก็อายุประมาณสักเท่าไหร่คะพี่ไอ
อันนี้เป็นนกรุ่นครับ อันนี้นกโตมาจากลูกป้อน
นกรุ่น อ๋อ เชื่องไหมคะ
ไม่ได้เล่นเลยครับ
อ๋อ ค่ะ ถ้ารับไปต่อนี่ยังฝึกอะไรได้ไหม
อัน
ยังเล่นไหมคะ
ฝึกได้ไหมก็ก็พอได้นะครับ
พอได้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ขายอยู่ตัวละแปดร้อย
ค่ะ ตัวละแปดร้อย
อายุประมาณสี่เดือนครับ
ค่ะ
สี่ห้าเดือน อันนี้เป็น crimson conure ครับ
ค่ะ crimson conure
ครับ อันนี้เป็นนกโตแล้ว
อายุนะคะ
นกโตแล้วขนหน้าท้องเขาจะเริ่มเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
เริ่ม เริ่มแดงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อ่าได้ค่ะ
อ่าแรงแรงเลยครับ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็เหมือนราคาที่ลูกนกราคาตัวละหนึ่งพันบาท พอโตมาจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่า ราคายังไงนะตัวนี้
ถ้าเป็นนกโตนี้ตัวละสองพันห้าครับ
ค่ะ ถ้าโตแล้วก็สองพันห้า
ใช่ครับ แต่ถ้ามีใบตรวจเพศเป็นตัวเมียก็จะไปตัวละสามพันเลยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เขาใหญ่ด่างเหมือนกันครับ
ค่ะ เขาใหญ่ด่าง
ใช่ อันนี้จะเป็นสีนกป่าครับ
ค่ะ ราคาล่ะคะทีนี้
ตัวละห้าร้อยครับ
ตัวละห้าร้อย
ใช่ครับ
ตัวผู้หรือตัวเมียคะนี่
อันนี้ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ใช่ครับ
ค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นเขาใหญ่ด่างเหมือนกัน
ใช่ อันนี้เป็นตัวผู้ครับ
ตัวผู้ ราคาเท่ากันไหมคะนี่
เท่ากันครับ ตัวนี้ร้องแล้วด้วย ร้องเก่งด้วย
อ๋อ ตัวนี้ร้องแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ ราคาไม่ได้สูงนะคะ ถ้าร้องแล้ว
ไม่ไม่สูงครับ
ค่ะ
เพราะถ้าถ้าเป็นนกร้องที่มีหลายกุกหรือว่าอะไรแบบนี้ก็จะราคาสูงกว่าหน่อย
อ๋อ ค่ะ แต่นี้ก็ยังห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นพอพัดนกโตครับ
ค่ะ ค่ะ
อายุประมาณหกเดือนพร้อมทำได้แล้ว
ค่ะ ราคาล่ะคะนี้
อันนี้เป็น American Yellow
ค่ะ
อันนี้ขายอยู่หกร้อยครับ
ตัวละหกร้อย
ใช่ครับ นี่เป็นตัวเมีย
ค่ะ ตัวเมีย
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วถัดมาล่ะคะ
อันนี้เหยียบมาก็เป็น blue ธรรมดาครับ
ค่ะ เท่าไหร่คะ ราคาบูธรรมดา
blue ธรรมดาสามร้อยบาทครับ
ตัวละสามร้อย
เป็น pastel blue ครับ
ค่ะ
นี่เป็นตัวเมีย
ค่ะ ตัวเมียนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาสี่ร้อยบาทครับ
ตัวละสี่ร้อย
อันนี้ pastel blue เหมือนกันครับ อันนี้เป็นตัวผู้สี่ร้อยเหมือนกันครับ
ค่ะ ตัวละสี่ร้อยนะคะอันนี้เป็นเพศผู้
ใช่ครับ ที่เราแยกกรงไว้เนี่ยคือป้องกันไม่ให้เขากัดขากัน
ค่ะ
บางทีนกมาจากหลาย ๆ บ้านมารวมกันมันจะกัดขากันได้
อ๋อ หมายถึงว่าเราได้มาตอนที่เขาโตแล้ว
ใช่
ค่ะ
อันนี้เป็นโรบินครับ
ค่ะ
โรบินนกจีนปักกิ่งครับ
ค่ะ
เป็นนกพวกนกร้องครับ
นกร้องของจีน
ใช่ครับ
ค่ะ เขาจะมีตลอดทั้งปีไหมนี้ หรือว่า
ไม่ครับ
ค่ะ
อ่าหนึ่งปีมีนำเข้ามาแค่หนึ่งครั้งครับ
ช่วงนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
เขาจะมีไปถึงเดือนอะไร เข้ามาตั้งแต่เดือนอะไรคะเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเข้ามาอีกหนึ่งล็อตก็หมดแล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าฤดูต่อไปจะเป็นฤดูผลัดขนของเขาแล้ว
อ๋อ ราคาเป็นไงคะตอนนี้
อันนี้คัดตัวผู้มานกนกร้องหมดแล้วนะครับ ตัวละหนึ่งพันบาทครับ
ค่ะ ตัวละหนึ่งพันนกร้องแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นนกกรงรวมก็อยู่ราคาแปดร้อยเก้าร้อยเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่นี้เราคัดตัวผู้มา
อันนี้คัดมาแล้วเป็นตัวผู้ร้องแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ร้องเป็นเพลงแล้ว ถ้าเป็นตัวเมียมันจะมันจะร้องแค่ร้องเป็นพยางค์เดียวเป็นร้องเรียกครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น splendid ครับ ตัวผู้
ค่ะ
เหลือเศษอยู่ตัวเดียว
<laughs>
ที่เพื่อนๆไปหมดแล้ว
เพื่อนไปหมดแล้ว เหลือน้องตัวหนึ่ง
ครับ อันนี้เป็นตัวผู้ราคาอยู่ที่สามพันห้าร้อยบาทครับ
สามพันห้าร้อย อายุประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่นี่
ประมาณหนึ่งปีครึ่งครับ
หนึ่งปีครึ่ง
ใช่ครับ พร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วแต่ว่าขาดคู่อยู่
ค่ะ ขาดคู่นะคะ
ครับ
<laughs> ดูนิ่งเลยค่ะตอนนี้
สีสวยมาก
ค่ะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ
ติดต่อได้ครับ ถ้าถ้ามีตัวเมียอยู่แล้ว อยากจะขายหรือว่าอยากจะซื้อตัวผู้ไปเสริมได้ครับ
ค่ะ อ๋อ ถ้ามีจะมาขายให้พี่ไอซ์ก็ได้
ยินดีครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าจะรับซื้อก็ได้ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นทูกาซีนครับ
ค่ะ
ทูกาซีนอันนี้เพศเมีย
อ๋อ ตัวนี้ตัวเมีย
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่อ่ะพี่ไอซ์
ประมาณหนึ่งปีครึ่งครับ
หนึ่งปีครึ่ง
ใช่ครับกำลังผัดขนอยู่
ค่ะ ค่ะ
ขนจะไม่ค่อยสวยหน่อย
อ๋อกำลังผัดขน
ใช่ครับ
ราคาแล้วคะ
ตัวเมียสามพันห้าครับ
ตัวละ สามพันห้า
ใช่ครับ
ค่ะ คลิปนี้เราก็พาชมนกกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย